สวัสดีครับ นี่คือตัวอย่างของคอร์ส ที่ เมื่อเรียนจบแล้วนะครับ ในเรื่องของ คอร์ส ASP.NET Core MVC นะครับผม MVC Core Workshop นะครับ เป็นระบบสต็อกนะครับ คลังสินค้าเนาะนะครับ อันนี้ถ้าเรียนจบแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค password นะครับ พลาดเนาะ โอเค จะมี login logout นะครับ จะมี login logout นะครับผม เมื่อเรา logout ไปปุ๊บ session ตัวนี้ก็จะถูกทำลายเนาะ แล้วก็ไม่สามารถเข้า หน้า home ได้นะครับผม ปกติเนาะ ครับผม ก็มีส่วนของนี่นะครับ หน้าแรกเนาะจะประมาณนี้ครับผม นี่สามารถที่เลื่อนหดได้นะครับ แล้วก็เป็น responsive นะครับ responsive นะครับผม เห็นไหมครับปึ๊บนะครับ responsive ครับผม สามารถเอาไปใช้กับมือถือหรือ device อื่นๆได้นะครับ ปึ๊บซึ่ง นะครับเมนูแรกของเราก็จะเป็นในเรื่องของ user นะครับกำหนดค่าตรงนี้เนาะ user นะครับ user ก็สามารถที่จะเพิ่มลบแก้ไข user ใหม่ได้นะครับ ปึ๊บมาได้มาก็จะได้ user นี้นะครับ มี pagination ให้มีค้นหาได้นะครับผมเรียบร้อยนะครับ สามารถแก้ไขได้ นะครับผม เราสามารถที่จะลบออกได้นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็กำหนดหน่วยนะครับกำหนดหน่วยก็เพิ่มลดแก้ไขหน่วยปกตินะครับ ไม่มีอะไร หน่วยก็ เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องปึ๊บ นะครับผม สามารถแก้ไขได้ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเนาะ ตรงนี้สามารถลบออกได้นะครับ ลบออกได้นะครับ สามารถลบออกได้เนาะปึ๊บ นะครับ อันไหนที่เอาไปใช้งานแล้วจะลบไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าถูกเอาไปใช้งานแล้วนะครับผม จะไม่สามารถลบออกได้เนาะนะครับกันไว้ให้แล้ว นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว คลังสินค้านะครับคลังสินค้าก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผม สามารถที่จะเพิ่มลบแก้ไขได้ปกตินะครับ ลองดูเนาะ นะครับ แก้ไขได้ปกติ นะครับ แล้วก็สามารถจะลบออกได้นะครับ ลบออกได้ ลบออกได้นะครับ แล้วก็ อันไหนที่เอาไปใช้งานแล้วนะครับ จะลบออกไม่ได้เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถจะดูการเคลื่อนไหวของสินค้าที่อยู่ในคลังนี้ได้นะครับ เป็นรายงานสต็อกเนาะ เคสนี้คือเราสร้างขึ้นใหม่นะครับ ยังไม่มีสินค้าอยู่ในคลัง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีสินค้า 2 ตัวนี้อยู่ในคลังนะครับจำนวนเท่าไหร่ รวมสินค้า 2 ตัวเท่าไหร่นะครับผม สามารถพิมพ์ออกได้นะครับ นี่ครับผม ลูกนี้ก็เหมือนกันโกดัง โกดังนี้ยังไม่มี โกดังนี้นะครับ มีสินค้า 3 ตัวในโกดังนี้ที่เรารับเข้ามานะครับ นี่คือสต็อกรายงานสต็อกนะครับของสินค้าโกดังนี้นะครับ มีสินค้าอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ ดูกราฟจะเข้าใจยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคนะครับ มา คลังสินค้าเนาะแล้วก็กำหนดในเรื่องของข้อมูลสินค้านะครับ ข้อมูลสินค้าก็อันนี้เป็นบาร์โค้ดอะไรก็ได้นะครับ ชื่ออาจจะเป็นอะไรอีก อะไรที ขวด นมเปรี้ยว นม นม นะครับเป็นขวด ปุ๊บนะครับ ก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้นะครับ กรณีที่ตรงนี้คือตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับให้เป็น Active ได้ ถ้าเราไม่ปรับเป็น Active นะครับ มันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับดูเนาะ ปึ๊บนะครับ ตรงนี้มาดูที่ by invoice เนาะ ปึ๊บ โกดังเห็นไหมครับ จะไม่มีสินค้าเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราปรับในส่วนของตัว product นะครับ ถ้าเรา ปรับตัวนี้เป็น active นะครับ active เนาะ สินค้าตัวนี้สามารถนำมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ สินค้าจะเพิ่มเข้ามาแล้วใช้งานได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ เราสามารถจะเพิ่มลบแก้ไขได้ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเนาะ นะครับ มีการกันไว้ให้นะครับ แก้ไขเพิ่มลบได้แล้วก็มีลบนะครับ ลบได้ เว้นแต่ว่าสินค้าตัวนี้นะครับ ถูกเอาไปทำการใช้งานแล้ว นะครับ ถึงจะลบออกไม่ได้นะครับผม เห็นไหมครับ ทีนี้ก็สามารถจะดูสต็อกได้นะครับ ว่าเป็นยังไงกดตรงนี้เลย อันนี้คือสินอันนี้เราเพิ่งเปิดไปเนาะเรายังไม่ได้รับสินค้าเข้ามา อย่างเช่นตัวนี้เรานะครับ มีสินค้าตัวนี้โกดังเดียวนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ตัวปากกาอยู่ในโกดังนี้1นะครับ มีขนาด 13 เนาะ ลองดูซิ สินค้าตัวนี้ อยู่ในหนังสือนะครับ อยู่ในโกดัง 1 กับ 3 นะจำนวนเท่านี้นะครับ เราจะได้เห็นภาพเราสามารถปริ้นออกได้ด้วยนะครับผม เนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้มี แค่นี้นะครับผม โอเค เมื่อเรากำหนดสินค้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ค้นหาได้ปกตินะครับ มี pagination นะครับ ค้นหาได้ปกตินะครับผม แล้วก็มี pagination ให้นะครับผม ตอนนี้การที่สินค้านี้จะเกิดขึ้นได้ เราต้องมีการรับเข้าสินค้าก่อนเนาะ อย่างเช่นตัวนี้เข้าไปดูนะครับ ไม่มีสินค้าเลยนะครับผม ไม่มีสินค้าเลยก็เราทำการรับสินค้านะครับ ซึ่งรับสินค้าเนาะกดเพิ่มนะครับ เราเอาสินค้าลงคลังไหนครับ ลงคลัง4ก็ได้นะครับ ไปเลือกมา ว่าจะเอาสินค้าไหนบ้างลงคลัง4นะครับผมโค้ก หนังสือ4ตัวเลยนะครับ ลงคลัง4คือจำนวนนะครับ อันนี้จะบล็อกไว้ให้นะครับ ต้องกรอกข้อมูลให้ครบก่อนเนาะหนึ่งนี้ จะ12ขวดนะครับ ราคา5ขวดละ36ราคาต่อหน่วยนะครับ36เนาะ100ขวด2โล200เล่ม ราคา5บาทนะครับ อันนี้ประมาณ8โหล ราคารวม5,000นะครับ 5,000เห็นไหมครับ ราคาต่อหน่วย500เห็นนะครับโหลละ8โหลละ500นะครับ จะได้คูณนะครับ มีตัดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้ประมาณ25ขวดนะครับ ทั้งหมดขวดละ25บาทนะครับ จะได้เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ถ้าเรากรอกตัวนี้เป็น0จะเซฟไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยถ้าเรากรอกตรงนี้เป็น0หรือน้อยกว่า0นะครับ จะเซฟไม่ได้ ถ้าเราไม่เอาตรงไหน ถ้าเราเพิ่มขึ้นมานะครับ ระบบจะบอกว่าเราได้เริ่มเพิ่มซ้ำนะครับ จะเพิ่มไม่ได้เนาะ นะครับ แต่เว้นแต่ว่าเราจะ ลบมันออกนะครับ เช่นนมเนาะ ลบออกได้นะครับ นะครับ เราเพิ่มเข้ามาใหม่นมอย่างเงี้ยครับผม5ขวด50 500ขวดละ25ขวดขวดละ20บาทนี่นะครับผม เราโอเคกับอันนี้ปุ๊บเราก็บันทึกนะครับ ระบบก็จะทำการ เพิ่มเข้าไปที่สต็อก4นะครับ ดูจากรายงานตรงนี้เนาะ เราสามารถจะกดดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าเราทำการรับสินค้าอะไรนะครับ เป็นเอกสารใบรับนะครับ เลขที่อะไรยังไงวันที่เท่าไหร่นะครับโกดังไหน มีสินค้าอะไรเข้าไปที่คลังบ้างนะครับ ตามนี้เนาะ แล้วก็ปริ้นนะครับ ปริ้นเอกสารเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนาะสามารถที่จะปริ้นออกเป็น Excel นะครับ เป็น Excel นะครับผม จากหน้านี้นะครับ จะได้ข้อมูล สินค้าที่อยู่ในแต่ละคลังได้เหมือนกันนะครับ ก็คือตรงนี้ครับผม หรือจะปริ้นเป็น PDF ปริ้น PDF อะไรได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วมี pagination นะครับ แล้วมีค้นหา นะครับ มี auto run นะครับ โอเค จะรันเอกสารที่ล่าสุดขึ้นมาเสมอนะครับ อันนี้ใบรับสินค้าเนาะ ทีนี้เราลองมาดูสต็อก4ที่เราเพิ่งสร้างไปนะครับ ตอนนี้เราจะลบไม่ได้แล้ว เพราะว่าเห็นไหมครับ มีการใช้งานแล้ว ดูซิเกิดอะไรขึ้น มีสินค้าที่เรารับเข้ามาครับ เห็นไหมครับ มีกี่อะไรบ้าง 12 208 25 เนี่ย เป็นสินค้าที่อยู่ในสต็อกนี้นะครับผม ดูได้เป็นได้ครับผม แล้วทีนี้ก็ Product ก็เหมือนกัน Product ตัวใหม่คือนมเนาะที่เรารับเข้ามา ก็จะลบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถูกนำไปใช้งานแล้ว นะครับ แล้วก็มีสต็อกอยู่ที่โกดัง1โกดัง4ที่เรา add ไปล่าสุด นะครับ ส่วนอื่นก็ ทำการ เพิ่มเข้าไปปกตินะครับ มีโกดัง4ขึ้นมานะครับ จากเมื่อกี้ไม่มีโกดัง4นะครับผมก็ดูได้หลายมิตินะครับ ดูได้หลายมิติโกดัง4ขึ้นมา โอเคนะครับส่วนนี้ในการรับในการเบิกนะครับ เหมือนกันเลย เบิกแล้วก็ไปเพิ่มนะครับ แต่ว่าในการเบิกจะพิเศษหน่อยเราต้องเลือกคลังก่อน ว่าเราจะเอาคลังไหนเนาะเช่นผมเอาคลัง4นะครับ สินค้าอยู่ในคลัง4เหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ คลัง3อย่างเงี้ยครับ คลัง2สินค้าจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับตามสินค้าที่อยู่ในคลังเนาะ ปึ๊บเนี่ยนะครับผม อันนี้ไม่มี ผมจะเบิกคลัง4ที่ผมเข้าไปล่าสุดเนาะผมขอเบิก นี่จะเบิกไม่เอาถ้าไม่เอาก็ลบนะครับหรือว่าเป็นแบบนี้เนาะ นะครับซ้ำไม่ได้นะครับ ลบออกไม่เอาก็ลบออกปุ๊บ ผมเบิกอะไรบ้างเบิกนมนะครับ เบิกนมแล้วก็เบิกหนังสืออย่างเงี้ยครับผม ถ้าเราว่าเราจะเปลี่ยนคลัง นะครับแล้วก็เริ่มใหม่อย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ อันนั้นมันซ้ำก็ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ผมเบิกคลังสีนะ คลังสีเบิกอะไรบ้างเบิก นม เบิกหนังสือ2ตัวนะครับ เบิก10เบิก100 ไปปุ๊บนะอย่างนี้นะครับเราลองบันทึกดูปุ๊บ สต็อกหนังสือไม่พอเห็นไหมครับ มันมี200เล่มแต่เราไปเบิก 1,000 นะครับว่าตรงนี้พอเนาะอันนี้ปุ๊บลองดูซิ นะครับสต็อกของนมไม่พอมี25ขวดนะครับ ผมเบิกอันนี้แค่1ขวด แล้วเบิกหนังสือมาเมื่อกี้มีเท่าไหร่นะ มี200นะผมเบิกไป10เล่มนะครับปุ๊บ ก็บันทึกนะครับ พวกนี้กรอกได้เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะครับพาเขียนบล็อกไปเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับทีนี้ เราสามารถจะกลับมาดูได้นะครับเห็นไหมครับมี auto run ปึ๊บนะครับก็จะรายละเอียดของการเบิกเนาะว่าเลขที่อะไร วันที่เท่าไหร่นะครับโกดังไหนสินค้าตัวไหนบ้างหน่วยเป็นยังไงจำนวนเท่าไหร่นะครับ สามารถพิมพ์ออกได้นะครับเก็บไว้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถจะพิมพ์ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็น Excel เป็น PDF เนี่ยครับผม ปึ๊บเป็น PDF นี้ก็ได้นะครับ โอเคทีนี้ ปึ๊บตรงนี้เนาะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ search ได้แล้วก็ ตัว pagination ได้ปกตินะครับ ทีนี้กลับไปดูสต็อกเราเป็นยังไงบ้างเอ่ยโกดัง4นะครับ สินค้าเห็นไหมครับจาก25ชิ้นจะเหลือ24จาก200นะครับจะเบิกไป10ก็จะเหลือ190เห็นไหมครับอันนี้ก็ลดตามๆไปนะครับผมพิมพ์ได้ปกติ นะครับรายงานสต็อกเนาะเหมือนกันเลยฝั่งนี้ก็จะดูได้นะครับว่าสินค้าจากตรงนี้ นะครับเปิดเข้าไปนี่ มีคลังเดียวก็คือ24แต่ถ้าเป็นตัวหนังสือ หนังสือคลังจาก 200 ตรงนี้โกดัง 4 จะเหลืออยู่ 190 นะครับผมโอเคเนาะตอนนี้ก็เป็นได้ปกติครับ โอเคนะครับ ในคอร์สนี้นะครับ เป็นคอร์สระบบสต็อกนะครับ จะ advance ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม สามารถจะเอาไปทำต่อได้เลยประยุกต์ใช้งานต่อได้เลยนะครับผม โอเคครับ ส่วนหน้า main ของเราก็นี่ครับ มีจำนวน Product เท่าไหร่จำนวนสต็อกเท่าไหร่นะครับจำนวนเอกสารใบรับเท่าไหร่จำนวนเอกสารใบเบิกเท่าไหร่นะครับ เราสามารถจะกระโดดไปได้เลยนะครับผม ตามส่วนต่างๆ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับผม ถ้าสนใจคอร์สนี้ยังไงก็ติดต่อไปที่ fanpage นะครับ fanpage นะครับว่าจะสามารถที่จะลงเรียนได้ยังไงนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้คือ คอร์ส ASp.net Core MVC นะครับผม Workshop ตัวที่เป็นระบบสต็อกนะครับ โดย Course Indy นะครับผม เทคโนโลยีที่ใช้ก็เป็นตัว asp.net core นะครับ MVC เนาะ บวกกับตัว Database เป็นSQL Server นะครับ แล้วก็ Template เราใช้ Adminlte 3 นะครับผมเป็น Open Source เนาะยังไงใครสนใจก็ลองสอบถามไปที่ fanpage นะครับ ขอบคุณมากครับผม